คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีปิดแอปพลิเคชันที่เราไม่จำเป็นที่เราไม่อยากจะให้มันทำงานนะครับ ก็ปิดไว้เพื่อจะได้ทำให้เครื่องของเรานี่เร็วขึ้น หรือทำให้แบตเตอรี่เนี่ยไม่ลดลงนะครับ ไม่ไม่ลดเร็ว ก็แอปตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Disable Application นะครับนี่ก็จะเป็นตัวแอปแบบนี้นะครับ แต่ว่าเครื่องจะต้อง root เท่านั้นนะครับ จะต้อง root only เท่านั้นนะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลดแอปแอป Disable Application ที่ Play Store ได้เลยนะครับนี่นะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ Disable Application แล้วก็วิธีใช้งานนะครับ เราเข้าแอปพลิเคชันมาเลยนะครับวิธีใช้งานนะครับ ก็แอปไหนที่เราไม่ไม่อยากจะให้มันทำงานนะครับ เราก็กดสมมติผมจะปิดแอปนี้นะครับ ผมก็กดแล้วก็กดตกลงนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ แอปไหนที่ปิดไว้แล้วก็จะขึ้นว่า Flow Sense นะครับ แบบนี้ แต่แอปไหนที่ยังไม่ได้ปิดนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นว่า Flow Flow Sense นะครับครับ แต่ว่าแอปใน System เนี่ย ผมไม่แนะนำให้ปิดพวกแบบนี้นะครับเนี่ยที่เป็นรูปพวก Android แบบนี้นะครับ รูปหุ่นกระป๋องพวกนี้ เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องทำงานอยู่แล้วนะครับ พวกแอปพวกนี้ แอปที่เราใช้บ่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่อยากจะเข้าไปในแอปโดยตรงนะครับ บางทีมันอาจจะใช้เวลาในการค้นหานะครับ เราก็สามารถสร้าง widget แอปที่เราใช้เปิดปิดบ่อยๆได้นะครับ ก็วิธีก็ใช้ widget อ่านี้นะครับ Disable Application เราก็เลือกไปเลยอ่าแล้วเราก็เลือกแอปที่เราคิดว่าเราใช้เปิดปิดบ่อยๆนะครับ อย่างเช่นผมจะเลือกแอป Smart Voice Recorder นี้นะครับ ครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องไปเข้าแอปโดยตรงนะครับ ไม่ต้องไปเข้าแอป Disable โดยตรง เราก็สามารถมาที่หน้า widget แล้วก็ปิดแอปแอปนั้นได้เลยนะครับ แอปไหนที่ปิดนะครับ มันจะเป็นแถบสีเทาแบบพวกนี้นะครับ แต่ว่าแอปไหนที่เปิดนะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัวนี้นะครับ เป็นแถบสีฟ้าเหมือนแอป ยู ซี นี่นะครับ ที่ผมเปิดไว้นะครับ ก็วิธีก็เราก็แค่ติ๊กเลยนะครับ ติ๊กเนี่ย ถ้าเราจะเปิดเราก็ติ๊กแบบนี้เลย ก็จะขึ้นแถบสีฟ้าแบบนี้นะครับ ถ้าเราเปิด ถ้าเราปิดเราก็มากดอีกที่หนึ่งแบบนี้นะครับ อ่า มันก็จะเป็นแถบสีเทาแบบนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ